นักวิทยาศาสตร์ชาวเดนมาร์กเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยอาศัยภาพถ่ายทางอากาศที่เคยมีการบันทึกภาพเอาไว้ตั้งแต่ปี2523 ซึ่งข้อมูลดังกล่าวระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าการละลายของน้ําแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั้นมีอยู่2ช่วงเวลาที่สําคัญนั่นก็คือระหว่างปี2528ถึง2536และระหว่างปี2548ถึง2553โดยจากการละลายในครั้งนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถคํานวณได้ว่าจะทําให้ระดับน้ําทะเลทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นเท่าไหร่แต่จากข้อมูลเบื้องต้นที่เคยมีการคำนวณเอาไว้ก่อนหน้านี้พบว่า หากแผ่นน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ละลายทั้งหมดจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นอีก7เมตรแต่การละลายดังกล่าวต้องอาศัยเวลานานาน,นับศตรวรรษการเปิดเผยข้อมูลในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์พยายามทำความเข้าใจกับเหตุการณ์การละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาโดยในระยะเวลาเพียงแค่4วันแผ่นน้ำแข็งกว่าร้อยละ97ที่ปกคลุมเกาะกรีนแลนด์อยู่ได้ละ,ละลายหายไปเกือบหมดสร้างความประหลาดใจให้กับนักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก ซึ่งหลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามรวบรวมภาพถ่ายทางดาวเทียมตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันก่อนที่จะนํามาประมวลผลโดยใช้รูปแบบดิจิตอลซึ่งหลังจากการประมวลผลนักวิทยาศาสตร์พบว่าแผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมอยู่บนเกาะกรีนแลนด์นั้นมีความหนาลดลงถึง1 0 0่งถึงเมตรขณะที่ความยาวของแผ่นน้ำแข็งก็ลดลงถึง12กิโลเมตรโดยสามในสของการละลายของน้ำแข็งทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะกรีนแลนด์เกิดขึ้นบริเวณริมชายฝั่ง ซึ่งการละลายดังกล่าวสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนในช่วงระหว่างปี2,548ถึง2,553อย่างไรก็ตามจากข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์มีอยู่ในตอนนี้ทำให้พวกเขายังไม่กล้าที่จะคาดการถึงการละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตเพราะยังคงมีตัวแปรที่สำคัญอีกหลายปัจจัยที่ยังรอการค้นคว้าเพิ่มเติมแต่ในเบื้องต้นนั้นหลายฝ่ายลงความเห็นตรงกันว่า ยิ่งอุณหภูมิของน้ําทะเลเพิ่มสูงขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งส่งผลโดยตรงต่อการละลายของน้ําแข็งบนเกาะกรีนแลนด์และบริเวณขั้วโลกมากยิ่งขึ้นเท่านั้นทั้งนี้เมื่อเดือนที่ผ่านมาองค์การบริหารการบินและอวกาศของสหรัฐได้เผยแพร่ภาพถ่ายจากดาวเทียมที่แสดงให้เห็นว่าน้าแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ละลายหายไปเกือบหมดซึ่งสาเหตุของการละลายดังกล่าวยังไม่แน่ชัดเพราะนักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเป็นปกติในช่วงฤดูร้อน แต่อีกฝ่ายหนึ่งลงความเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ผิดปกติและน่ากังวลเป็นอย่างยิ่งหลังจากที่มีการเปิดเผยภาพถ่ายได้เพียงวันเดียวเท่านั้นแผ่นน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่าเกาะแมนฮัตตันถึงสองเท่าก็แตกออกมาจากแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าปีเตอร์แมนซึ่งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะกรีนแลนด์โดยการแตกตัวของแผ่นน้ำแข็งในครั้งนั้นยิ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์แสดงความกังวลมากยิ่งขึ้นเพราะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจมากนัก